ที่ศูนย์อำนวยการประสานงานและการแก้ไขปัญหาโครงการลุ่มน้ำเข็กตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์คณะทำงานฝ่ายปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาการครอบครองการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าที่กองทัพภาคที่ 3 ขอใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้ในพื้นที่อำเภอเขาค้อซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังจำนวนกว่า 100 นายนำโดยพันเอกพงษ์เพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน นายชิดอินทรนกป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์พันโทกิจอุดมนาดีผู้บังคับกองพันทหารมาที่ 28 ร้อยตรีเอกชัยดอนกาวินผู้แทนสอป.โครงการลุ่มน้ำเข็กและหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ปล่อยแถว 5 ชุดปฏิบัติการเพื่อเข้าจับกุม 135 รีสอร์ทเป้าหมายในพื้นที่ 4 ตำบลคือตำบลเขาค้อตำบลสะเดาะพงตำบลหนองแม่นาและตำบลริมสีม่วงเป็นสัปดาห์แรกของเดือนที่ 2 หลังเมื่อเดือนที่ผ่านมาได้บุกจับกุมรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่าและอยู่นอกที่ดินราษฎรอาสาสมัครไปแล้วจำนวน 60 รีสอร์ทซึ่งวันนี้มีเป้าหมายเข้าจับกุมอีก 15 รีสอร์ทคือตำบลเขาค้อจำนวน 3 แห่งคือเขาค้อสวิตรีสอร์ทภูฟ้างามและบ้านพักตากอากาศไม่มีชื่ออีกจำนวน 1 แห่งตำบลสะเดาะพงอีกจำนวน 6 แห่งคือต้นข้าวซีวิวเดอะบลูพาโนรามาบ้านทอไหมและบ้านพักตากอากาศไม่มีชื่ออีกจำนวน 3 แห่ง ตำบลริมสีม่วงจำนวน 3 แห่งคืออเมโซนอินทผลัมอะโวคาโดตำบลหนองแม่นาจำนวน 3 แห่งคือเขาค้อปันสุขรีสอร์ทไม่มีชื่อและบ้านพักตากอากาศสวนชมพูโดยหลังการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทั้ง 5 ชุดได้บุกเข้าจับกุมรีสอร์ททั้ง 15 แห่งทันทีโดยที่ต้นข้าวซีวิวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสะเดาะพงพบสิ่งปลูกสร้างเป็นรีสอร์ทจำนวน 4 หลังอาคารแท้งน้ำประปา 1 หลังและห้องน้ำรวมชายหญิงอีกจำนวน 1 หลังในเนื้อที่จำนวน 7 ไร่แต่ไม่พบตัวผู้กระทำความผิดเจ้าหน้าที่จึงทำการรังวัดตรวจสอบและทำการตรวจยึดไว้และเตรียมส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาค้อออกหมายเรียกต่อไปใกล้กันพบเดอะบลูพาโนรามาตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสะเดาะพงพบสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารหลังใหญ่ 1 หลังรีสอร์ทจำนวน 2 หลังศาลาชมวิวอีก 1 หลังในเนื้อที่จำนวนกว่า 7 ไร่ไม่พบผู้กระทำความผิดเจ้าหน้าที่จึงรังวัดตรวจสอบและทำการตรวจยึดไว้และเตรียมส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาค้อออกหมายเรียกต่อไปสำหรับการจับกุม 135 รีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่าและอยู่นอกเขตที่ดินราษฎรอาสาสมัครในครั้งนี้เจ้าที่จะทำการจับกุมสัปดาห์ละ 1 วันคือทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์โดยมีเป้าหมายให้จับกุมสัปดาห์ละ 15 รีสอร์ทและให้เจ้าที่ป่าไม้และทหารเป็นผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาค้อดำเนินคดีกับรีสอร์ทดังกล่าวส่วนรีสอร์ทเป้าหมายขนาดใหญ่หรือผู้มีอิทธิพลและน่าจะมีปัญหายุ่งยากตามมารวมทั้งรีสอร์ทที่มีนายทุนรายใหญ่อยู่เบื้องหลังทางชุดพยัคฆ์ไพรและสปป.ที่ 3 ภาคเหนือ จะลงมาดำเนินการจับกุมรีสอร์ทเหล่านี้เอง ซึ่งจนถึงขณะนี้มีรีสอร์ทที่ยื่นความจำนงยอมรื้อถอนแล้วจำนวน 3 แห่ง ล่าสุดในเดือนที่ผ่านมาสามารถจับกุมรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศตามเป้าหมายได้ทั้งหมดจำนวน 60 ราย ได้ผู้ต้องหายอมรับเป็นเจ้าของรีสอร์ทจำนวน 3 คนในสัปดาห์แรกหลังจากนั้นในวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์รีสอร์ทต่างๆก็พร้อมใจกันปิดรีสอร์ทเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา จากการที่ปัจจุบันคนป่วยในพื้นที่อำเภอหล่มสักในแต่ละวันที่เข้ารับการรักษาหรือตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหล่มสักมีเป็นจำนวนมากและนับวันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ในแต่ละวันจะมีคนป่วยมานั่งรอตั้งแต่เช้าประมาณตี 4ก็เริ่มเดินทางกันมาแล้วผู้ป่วยส่วนหนึ่งก็จะเป็นพระภิกษุสามเณรที่อาพาธทางโรงพยาบาลหล่มสักจึงต้องมีการจัดระบบการดูแลเพื่อให้เกิดความสะดวกทั้งผู้ป่วยเองและญาติผู้ป่วยที่มาเยี่ยมแต่ยังขาดงบประมาณอีกเป็นจำนวนมากโรงพยาบาลหล่มสักจึงได้จัดทำโครงการคนไทยสุขภาพดีถ้วนด้วยมหาทานบารมีปีที่ 1 โดยได้รับความเมตตาจากพระราชปริยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุทธ์ช่วยดำเนินการจัดทำผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อสมทบทุนสร้างหออภิบาลสงฆ์และอาคารผู้ป่วย 114 เตียงจัดซื้อเครื่องมือแพทย์และวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในวันศุกร์ที่ 5 ตุลาคม 2561 เวลา 19:19 น.ทอดณโรงพยาบาลหล่มสักมีพระราชปริยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ฝ่ายธรรมยุทธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายแพทย์ศักรินทร์ธนเกียรติสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาใจบุญใจกุศลร่วมกันจัดตั้งกองผ้าป่าสมทบหรือโอนเงินร่วมบริจาคในที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหล่มสักชื่อบัญชีวัดสนธิกรประชารามเพื่อสร้างหออภิบาลสงฆ์และหอผู้ป่วย 114 เตียงโรงพยาบาลหล่มสักได้ที่บัญชี 615-0-85497-3 ที่วัดรัตนารามตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิทพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันเป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมค่ายธรรมะเคลื่อนไหวพุทธบุตรสามัคคีรวมใจโดยมีนางพัฒนาศิลมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โดยมีพระอธิการธรรมนูญวัดหนองพลวงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์พระมหารัฐสยามธรรมทศรีวัดสระแก้วอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองพระอาทิตย์อาทิตย์ปัญโยวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีเป็นวิทยากรทางนี้เนื่องจากสังคมไทยในยุคปัจจุบันมีความเจริญทางด้านวัตถุกับความเจริญทางด้านจิตใจไม่สมดุลกันและเกิดความเหลื่อมล้ำต่อกันจึงทำให้สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดกล่าวคือแต่ก่อนสังคมไทยเรามีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมมีความเป็นอยู่แบบสังคมพอเพียงคือพอกินพอใช้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แต่ในปัจจุบันสังคมไทยกำลังหันไปหาค่านิยมสมัยใหม่ที่ผิดๆมีนิสัยชอบฟุ้งเฟ้อหรูหรายึดติดอยู่กับบริโภคนิยมและวัตถุนิยมเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น การพัฒนาทางด้านวัตถุดูเหมือนว่าจะได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจัง แต่การพัฒนาทางด้านจิตใจกลับถูกละเลย จึงทำให้ปัญหาต่างๆในสังคมไทยเกิดขึ้น ซึ่งนับวันจะทวีคูณและรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อที่จะแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไป จะต้องแก้ไขที่ต้นเหตุคือการปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรมและจริยธรรมให้เกิดขึ้น ในจิตใจของเยาวชนเป็นอันดับแรก เพราะเยาวชนนั้นถือเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญที่สุด ในการที่จะพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ดังนั้นนางพัฒนาสินมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอท่อศึกษา จึงได้มุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของทางโรงเรียน และวัดในชุมชนเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจของพุทธศาสนา มีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจ เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี รู้จักการเสียสละการมีน้ำใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญห่างไกลจากยาเสพติด อบายมุขต่างๆ เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม โดยมีนักเรียนที่เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 79 คน นายสมเจตปลื้มนุชนายอำเภอศรีเทพมอบหมายให้นายสุทธิศักดิ์จงขจรพงศ์ปลัดอำเภอและนายณัฐวุฒิพวงทรัพย์ปลัดอำเภอประจำตำบลคลองกระจังลงพื้นที่สำรวจข้อมูลซ่อมแซมบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ของนางสงวนศาสตร์แล่นราษฎรบ้านวังไทรตำบลคลองกระจังโดยมีผู้ใหญ่วันเพ็ญจันทองนำช่างก่อสร้างจิตอาสาดำเนินการก่อสร้างโดยไม่คิดค่าแรงงาน ที่ห้องประชุมโรงเรียนการขนส่งเพชรบูรณ์สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายธีรศักดิ์เหมธานนท์ขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเครือข่ายเยาวชนปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยทางถนนจากสถานศึกษาสู่ชุมชนมีนางทัตพรคงเพชรหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งกล่าววัตถุประสงค์ว่าด้วยปัจจุบันสถิติอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นทุกปีตามปริมาณยานพาหนะทางถนนที่เพิ่มมากขึ้นสาเหตุสำคัญเกิดจากผู้ใช้รถใช้ถนนขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยกรมการขนส่งทางบกจึงกำหนดให้มีนโยบายด้านความปลอดภัยทางถนนโดยให้หน่วยงานในสังกัดดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนดังนั้นเพื่อให้เกิดการปลุกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้จัดทำโครงการเครือข่ายเยาวชนปฏิบัติการเพิ่มความปลอดภัยทางถนนจากสถานศึกษาสู่ชุมชน Your Network จังหวัดเพชรบูรณ์รุ่นที่ 2โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบุงคล้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 50 คน เข้ารับการอบรมทั้งนี้เนื่องจากเยาวชนเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นยานพาหนะที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดและสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทขาดวุฒิภาวะขาดจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและที่สำคัญขาดความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรการขับขี่รถที่ถูกต้องเนื่องจากเยาวชนส่วนใหญ่ไม่มีใบอนุญาตขับรถดังนั้นการอบรมตามโครงการดังกล่าวจะช่วยทำให้กลุ่มเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจกฎจราจรสามารถขับรถอย่างปลอดภัยซึ่งจะนำไปสู่การมีจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนได้ในระดับหนึ่งทั้งนี้การอบรมในโครงการดังกล่าวจะมีการดำเนินการอบรมทั้งหมด 4 รุ่นจำนวน 200 คนโดยเป็นกลุ่มนักเรียนอายุระหว่าง 15-19 ปีหรือผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ของสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ตามระเบียบ นะครับและวิธีการขับขี่อย่างไรได้ง่ายกับตัวของลูกๆนักเรียนทุกคนเองครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านมาฝึกอบรมในครั้งนี้หนึ่งนอกจากได้ความรู้ ก็จะมาให้ความรู้พวกเรานะครับ เมื่อเราได้ความรู้แล้วเราอบรมแล้วเพราะการมานั่งฟังแล้วไม่ได้หมายความว่าทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้ความรู้พวกเราและเราจะนำวิชาความรู้เหล่านั้นแหละไปทดสอบทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติอาจารย์นะครับที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์จากบรรดาน้องๆลูกๆนักเรียนทุกคนมาเข้ารับการ
หนึ่ง สาม อีกรูปหนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวท่านผอ.จะไปติดไว้ที่โรงเรียนเผื่อน้องๆด้วยนะครับ น้องๆที่อยู่โรงเรียนไม่ได้มาเขาก็จะได้มีโอกาส
เราก็ไม่ปฏิบัติตามกฎกันนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุกันขึ้น เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ 155 ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
คุณรู้ไหมว่า1 ใน 10 ของคนที่ตายจากโรคหัวใจมีสาเหตุจากบุหรี่ และการหายใจเอาควันบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบทำให้เกิดเส้นเลือดสมองอุดตันและหัวใจวาย ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่แปลก คนสูบบุหรี่นับล้านคนไม่รู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ปกป้องหัวใจคุณไม่สูบบุหรี่
ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้องเที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็นหน้าผู้ว่าสวง คำนี้พี่จะมีใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้างเหน็บจิตให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง
เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เคยไหมกับการที่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปก่อนแล้วมาทำเรื่องเบิกจ่ายกับต้นสังกัด เหนื่อยไหมกับการที่ต้องวิ่งไปทุกโรงพยาบาลเพื่อสแกนนิ้วขอใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลแถมยังต้องพกบัตรเบิกจ่ายตรงของทุกโรงพยาบาล เบื่อไหมกับการที่ต้องรอผลการอนุมัติใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงอีกเป็นเดือนกว่าจะเบิกได้ 4 พฤษภาคมนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะกรมบัญชีกลางร่วมกับโรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ 1,317 แห่ง ปรับปรุงระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกให้กับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัว เพียงแค่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบแถบแม่เหล็กก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลด้วยบัตรประชาชนได้ทันทีโดยไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แก่ข้าราชการลูกจ้างประจำผู้รับเบี้ยหวัดและผู้รับบำนาญและบุคคลในครอบครัวของผู้มีสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ
พ่อเรามีแต่บัตรประชาชนรุ่นเก่า จะใช้ได้หรอ
ได้สิครับไม่ว่าคุณจะมีบัตรแบบไหนจะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดแบบแถบแม่เหล็กหรือแม้แต่บัตรรุ่นเก่าแบบเคลือบพลาสติกแค่คุณมีเลข13หลักก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้เหมือนกันครับ เจ้าตัวเล็กผมเพิ่ง3 ขวบยังไม่มีบัตรประชาชนหรอกครับ เด็กอายุไม่ถึง 7 ปีก็ใช้สิทธิ์ได้ครับ เพียงนำสูติบัตร ทะเบียนบ้าน หรือเอกสารยืนยันตัวตนอื่น ๆ ที่ราชการออกให้ ที่มีเลขประจำตัว 13 หลัก มาแสดงเป็นหลักฐาน พร้อมกับบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ดูแลมายื่นคู่กัน แค่นี้ก็เบิกจ่ายตรงได้ตามสะดวกแล้วล่ะครับ
สามีเป็นฝรั่ง ใช้สิทธิได้อย่างไรคะ
หากคู่สมรสหรือพ่อแม่ไม่ได้มีทั้งสัญชาติไทย และไม่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว 13 หลัก ที่ทางราชการออกให้ ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ ให้ใช้รายงานทะเบียนประวัติในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ โดยใช้เลข 13 หลัก ซึ่งขึ้นต้นด้วยตัว B เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ตามปกติครับ เตี่ยกับม้าผมเป็นคนจีนแท้ๆ ไม่มีบัตรประชาชนทำยังไงครับ ในกรณีที่คุณพ่อ คุณแม่ หรือคู่สมรสไม่ได้มีสัญชาติไทย แต่มีเลขประจำตัวคนต่างด้าว 13 หลักที่ทางราชการออกให้ ก็ให้ใช้ทะเบียนบ้าน หรือบัตรต่างด้าวของผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์ แสดงต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เพื่อทำธุรกรรมเบิกจ่ายตรงได้เช่นกันครับ เอกสารเยอะแบบนี้วุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะผู้มีสิทธิ์สามารถไปยื่นขอทำบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ให้กับบุคคลในครอบครัวของท่านได้ โดยยื่นคำร้องตามแบบ 7142 และแนบเอกสารที่แสดงความเป็นบุคคลในครอบครัว เช่น สำเนาทะเบียนสมรส สำเนาทะเบียนคนต่างด้าว สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาสูติบัตรกับนายทะเบียนที่หน่วยงานของท่าน เพียงเท่านี้ รัฐก็จะออกบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการให้กับบุคคลในครอบครัวของท่าน ทีนี้พอจะใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรง ก็พกบัตรนี้แค่ใบเดียว ไม่ต้องเตรียมเอกสารให้วุ่นวายอีกแล้วล่ะครับ แม่ผมนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน จะไปใช้สิทธิ์ยังไงครับ ถ้าผู้มีสิทธิ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถมารับยาเองได้ ก็สามารถให้ผู้ดูแลนำบัตรประชาชนของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้ หรือถ้าผู้ป่วยสูงอายุเคลื่อนไหวลำบาก ก็สามารถให้ผู้ดูแลทำธุรกรรมแทนได้ โดยใช้บัตรของผู้ป่วย ร่วมกับบัตรประชาชนของผู้ดูแลมายื่นใช้สิทธิ์ได้เช่นกันครับ แล้วถ้าคนไข้มีบัตรแต่ลืมเอาบัตรมาล่ะครับ ถ้าลืมบัตร บัตรหาย หรือยังไม่ได้ทำบัตร จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้ครับ ต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วนำมาเบิกกับต้นสังกัดตามเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกบัตรไปด้วยทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์นะครับ วันนี้ชีวิตของทุกคนก็จะง่ายยิ่งขึ้น เพราะกรมบัญชีกลางได้ช่วยคุณลดขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้เลย ที่สำคัญยังสามารถใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนได้ถึง 1,317 แห่งทั่วประเทศ พบแพทย์เสร็จก็แค่ยื่นบัตร แค่นี้ก็ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงได้แล้วล่ะครับ อ้อและอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนไปโรงพยาบาลผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง ตู้คีออส หรือโมบายแอปพลิเคชันของกรมบัญชีกลาง ถ้าสิทธิ์ยังไม่ขึ้น หรือสิทธิ์มีปัญหาให้รีบติดต่อนายทะเบียนหน่วยงานที่สังกัด เมื่อข้อมูลสมบูรณ์ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือก้าวใหม่ของการเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่จะช่วยลดขั้นตอนให้คุณสะดวกและขยายบริการให้ทั่วถึงทุกคนมากยิ่งขึ้น แค่คุณมีบัตรประชาชน ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยที่ไหน ก็สามารถรักษาได้ทันที เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ 4 พฤษภาคมนี้